สวัสดีครับ พบกับช่อง Narimol Channel กับไก่ชนพื้นบ้านและไก่บ้านพัฒนาชน จะมาพูดถึงนิ้วงามตามตำราไก่ชน อวัยวะส่วนสำคัญของไก่ชนอีกอย่างหนึ่งที่ในตำราโบราณได้ว่าไว้นั่นคือสิ่งที่เรียกว่านิ้วไก่ ว่ากันว่านิ้วของไก่ตัวใดที่ถูกต้องตามตำรานั้น ย่อมจะแสดงให้เห็นถึงคุณลักษณะของไก่ที่มีความเก่งฉกาจเหนือไก่ธรรมดาโดยทั่วไป โดยตำราโบราณได้กล่าวถึงรายละเอียดของนิ้วไก่มีดังนี้ สุดยอดของไก่ตามตำราที่ว่าไว้ก็คือลักษณะก้อยห้าหน้ายี่สิบเอ็ดหรือก้อยห้าหน้าสิบหกซึ่งมีอยู่สองลักษณะด้วยกัน โดยตำราถือว่าเป็นสูตรของนิ้วไก่ที่ดี และทั้งสองลักษณะดังกล่าวจะมีคุณสมบัติต่างกันออกไป ลักษณะที่หนึ่งก้อยห้าหน้ายี่สิบเอ็ดคำว่าก้อยห้านั้นหมายถึงนิ้วก้อยหลังของไก่ ส่วนคำว่าหน้าก็มีความหมายถึงนิ้วกลางของไก่นั่นเองสำหรับตัวเลขที่กำกับอยู่นั้นหมายถึงจำนวนของเกล็ดที่มีอยู่บนนิ้ว ซึ่งจะนับตั้งแต่ปลายเล็บไปถึงโคนนิ้วเลย ดังนั้นคำว่าก้อยห้าหน้ายี่สิบเอ็ดจึงหมายถึงเกล็ดนิ้วของไก่ ซึ่งก้อยหลังควรจะมีห้าเกล็ดและนิ้วกลางควรจะมียี่สิบเอ็ดเกล็ดนั่นเอง ลักษณะดังกล่าวจะเห็นได้ว่าเมื่อยามที่ไก่ยืนอยู่เฉยๆจะมองเห็นเป็นมุม ซึ่งเป็นจุดตัดแบ่งแยกระหว่างเกล็ดของนิ้วกับเกล็ดของแข้งพอดี ไก่ตัวใดที่มีนิ้วตรงตามตำราคือก้อยห้าหน้ายี่สิบเอ็ดก็ถือว่าเป็นไก่ที่มีนิ้วเป็นนิ้วขุนนาง เป็นไก่ที่มีความสามารถในการตีสูง คือตีไก่เจ็บตีไก่กลัวและหนีเอาง่ายๆ ถึงแม้จะโดนเจ็บไม่เท่าไหร่ก็ตาม เรียกว่าตีไก่กลัวง่ายนั่นเอง ไก่ประเภทนี้ส่วนใหญ่มักจะใช้นิ้วที่ยาวเรียวเป็นอาวุธในการโจมตีคู่ต่อสู้มากกว่าจะใช้เดือย ลักษณะที่สองก้อยห้าหน้าสิบหก ลักษณะโดยรวมคล้ายคลึงกับไก่นิ้วก้อยห้าหน้ายี่สิบเอ็ดจะต่างกันตรงเพียงจำนวนตัวเลขของเกล็ดนิ้วกลางที่จะมีอยู่เพียงสิบหกเกล็ดไก่ประเภทนี้ตามตำรากล่าวเอาไว้ว่าจะเป็นไก่ที่มีฝีตีนจัดจ้านมาก มีความว่องไวสูง มีความหนักหน่วงทุกท่วงทำนองการตี หากตีคู่ต่อสู้ในแต่ละทีมักจะเกิดอาการหักง่ายๆเหมือนกัน ไก่ที่มีนิ้วประเภทนี้แม้จะมีคู่ต่อสู้หักไม่กลัวจนหนีไปเหมือนกับไก่ที่มีเกล็ดนิ้วยี่สิบเอ็ดเกล็ดก็ตาม แต่ก็สามารถที่จะทำให้คู่ต่อสู้หักจนได้ง่ายๆเหมือนกัน เช่นเดียวกับคำที่เรียกว่ามะขามข้อเดียว ซึ่งมีพละกำลังเหนือปกติธรรมดานั่นเอง สำหรับก้อยหลังที่มีห้าเกล็ดนี้ตามตำราได้กล่าวไว้เช่นกันว่าไก่ที่มีเกล็ดก้อยหลังห้าเกล็ดหมายถึงจะเป็นไก่ที่มีเพลงตีที่เจ็บปวด และสามารถทำให้คู่ต่อสู้หักได้ ไก่นิ้วงามตามตำราจึงหมายถึงไก่ที่มีเกล็ดตรงตามตำราดังกล่าว โดยทั้งก้อยหลังและนิ้วกลางหน้าควรจะต้องมีครบทั้งหน้าและหลังไม่ใช่มีแต่เพียงก้อยหลังอย่างเดียว หรือนิ้วก้อยหน้าเพียงอย่างเดียว จึงจะเรียกได้ว่าเป็นไก่นิ้วงามตามตำราจริงๆ การนับเกล็ดอย่างถูกวิธีนั้นจะทำได้โดยการนับให้ จับไก่ขึ้นแล้วดูที่โคนนิ้ว จับไก่ให้ยืนอยู่เฉยๆ แล้วเริ่มนับตั้งแต่เกล็ดที่อยู่ตรงมุมพับของนิ้วพอดีเป็นเกล็ดแรก หากมีการทับกันระหว่างเกล็ดแข้งหน้ากับเกล็ดนิ้ว จะต้องดูให้ดี ต้องแยกให้ชัดเจนว่าเกล็ดที่ถูกทับนั้นเป็นเกล็ดของนิ้วหรือเกล็ดของแข้งกันแน่ วิธีการสังเกตง่ายๆก็คือ ให้แหวกดูถ้าเกล็ดหงายขึ้น ก็ถือว่าเป็นเกล็ดของนิ้ว หากเกล็ดตะแคงข้างก็ให้สรุปไปเลยว่าเป็นเกล็ดของแข้ง ให้เริ่มนับตั้งแต่ปลายนิ้วว่ามีกี่เกล็ด หากถูกต้องตามตำรา ก็ถือว่าเป็นไก่ที่มีนิ้วงาม ถูกต้องตามตำราโบราณ โดยทั่วไปแล้วไก่ที่มีเกล็ดนิ้วงามตรงตำราโบราณจะมีอยู่ไม่มากนัก จัดได้ว่าหายากพอสมควร ซึ่งโดยปกติทั่วไปแล้วก้อยหลังของไก่ส่วนใหญ่จะมีอยู่ หก เกล็ด และนิ้วกลางจะมีอยู่ สิบเก้าถึงยี่สิบ เกล็ดเท่านั้น